สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งจะมาอัปเดตข่าวว่ามีของที่จะเข้ามาใหม่เป็นของฟรีสุดเท่แต่ก่อนอื่นนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกระดิ่งเป็นกำลังใจพี่แป้งก่อนนะ เมื่อวานนะคะพี่แป้ง spoil ไว้ว่าเฮ้ยจะมีของเข้ามา และเมื่อเช้าพี่แป้งสอนรับไปแล้ว ใครไม่ทันย้อนกลับไปดูได้เลย วันนี้นะคะเขาจะมีของมาใหม่นี้เลย
Okay.
เราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง บอกเลยนะคะข่าวเขาบอกว่าเฮ้ยมันจะกลายเป็นของฟรีไม่ต้องเสีย Robux โอ้โหตั้งสี่ชิ้นเนี่ยน้องๆ จะเป็นปีกนะคะที่เป็นสีฟ้าบอกเลยว่ามันสวยมากดีทง detail ของมันต้องมีแล้วถ้ามันมาพี่แป้งจะรีบมาสอนเลย นี่เลยปีกพี่แป้งจะใส่ให้ดูบอกเลยว่ามันน่ารักมาก ว้าว ของมันต้องมีไง สีฟ้าน่ารักมากน้องๆ โอ้โห น่ารักก็อยากได้แล้วเนี่ย ต้องติดตามพี่แป้งนะคะ จะได้รู้ว่ามาวันไหน และอันต่อไปนะจะเป็นทรงผมผู้หญิงและผู้ชายนะคะ แล้วก็จะมีลูกบอลด้วยเฮ้ย ลูกบอลมันจะเป็นหัวหรือจะเป็นพ็อปก็ต้องรอดูแล้วนะ และนี่ก็จะเป็น map นะคะที่เขายังไม่เปิดนะคะ น้องๆต้องรอพี่แป้งติดตามพี่แป้งไว้นะคะ เพราะน้องๆอาจจะไปเจอ map ปลอมได้ ถ้าเป็นพี่แป้งสอนพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ map ทุกคลิปนะคะ ระวังด้วยเด้อ ว้าวว้าวว้าวถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารนะคะ ของ Roblox ว่าของฟรีอะไรจะมาบ้าง ก็ต้องกดติดตามพี่แป้งแล้วแล้วกดกระดิ่งนะ
Okay.
ไม่งั้นน้องๆจะพลาดนะน้องๆหลายคนนะคะ ไม่มาดูพี่แป้งนะคะพลาดของไปหลายอย่างแล้วน่าเสียดายมากๆเลย วันนี้นะคะก็ขอบคุณน้องๆมากนะคะ ที่ดูจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย